ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ตื๊อรัก ตอนที่สามสิบแปดตอนเข้าเฝ้าฮ่องเต้แคว้นโจ ถวายพระพรเพคะ ชิงหลินยอบกายทำความเคารพองค์ชายห้าที่ยืนนิ่งอยู่ <coughs> เช่นนั้นออกเดินทางเถิดเขากระแอมกลบเกลื่อนอาการขัดเขินของตนพลางเดินขึ้นรถม้าคันหน้าส่วนชิงหลินสามสหายน้อยแก๊งฟานเป่าโถและสองนางกำนันก็ขึ้นรถม้าอีกคันที่อยู่ด้านหลังโดยมีสี่ทหารองครักษ์เฟิงอิงจินซานและจินซือตามขบวนเสด็จในครั้งนี้ด้วยจากคำบอกเล่าของนางกำนันแคว้นโจ มีเมืองหลวงชื่อตงโจ ปกครองโดยโจหยางเจียนฮ่องเต้ปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบห้าของการครองราชย์มีพระโอรสรวมห้าองค์พระธิดาหนึ่งองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาห่วงใยประชาราษฎร์เด็ดขาดไม่เห็นแก่หน้าผู้ใด คล้ายคลึงกับฮ่องเต้แคว้นฉีที่สำคัญทั้งสองแคว้นยังเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันและด้วยเหตุนี้บรรดาชาวเมืองที่ได้รู้ว่านางมาจากแคว้นฉีจึงให้การต้อนรับอย่างดีราวหนึ่งเคอจึงเดินมาถึงหน้าประตูเขตพระราชฐานชั้นในสุดอันเป็นที่ประทับของฮ่องเต้ จากตรงนี้ต้องเดินเท้าเข้าไปโดยมีขันทีเป็นผู้นำทางและมีเพียงโจหยางหมินชิงหลินสามสหายน้อยและสองนางกำนันเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ชิงหลินเดินตามองค์ชายห้าไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องอึ้งระคนประหลาดใจก่อนจะหน้าซีดลงเรื่อยๆเมื่อจุดหมายปลายทางแทนที่จะเป็นอุทยานหลวงไม่มีเก๋งหรือศาลาพักผ่อนหย่อนใจอะไรเทือกนั้นองค์ชายเหตุใดจึงพาหม่อมฉันมาที่นี่นางตัดสินใจถามดวงตากลมโตกรอกไปมาด้วยความสับสนระคนสงสัยอ่าจริงสิเราลืมบอกเจ้าไปว่าเสด็จพ่อมีพระประสงค์ให้มาเข้าเฝ้าที่นี่โจหยางหมินตอบราวกับเป็นเรื่องธรรมดานั่นทำให้ชิงหลินขัดเคืองใจจนอยากจะข่วนหน้ายิ้มยิ้มนั้นสักทีสองที แต่นี่มันคิ้วเรียวขมวดมุนยามมองสถานที่ตรงหน้าพระประสงค์ของเสด็จพ่อเจ้ากล้าขัดหรือโจหยางหมินถามเมื่อเห็นนางหยุดอยู่กับที่ไม่เดินตามขึ้นไปยังสถานที่เบื้องหน้ามิได้เพคะเพียงแต่ นางต้องเข้าไปในนั้นจริงหรือ นี่มันท้องพระโรง แล้วถ้านางทำอะไรผิดพลาด ไม่ถูกตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรหรอกหรือ อย่ากลัว มีเราอยู่ทั้งคน ไปเถิด นานไปอาจทำให้กริ้วได้ ชิงหลินถอนใจอย่างกังวล ก่อนจะก้าวตาม เดินตามอีกฝ่ายไปอย่างไม่มีทางเลือก มีสามสหายน้อย เดินอยู่ข้างๆ วันนี้พวกมันทำตามที่ได้รับปาก กับหลินหลินไว้ทุกอย่าง ทำให้องครักษ์ที่ยืนรักษาการ สองฝั่งบันไดอดที่จะหลุบตามองด้วยความประหลาดใจไม่ได้ ไม่คาดคิดว่า สัตว์ป่าที่ได้ขึ้นชื่อว่าดุร้าย อย่างพยัคฆ์และจิ้งจอก จะสงบเสงี่ยมและเชื่องกับมนุษย์ได้ถึงเพียงนี้ เบิกตัวองค์ชายห้า บุตรีคหบดีแคว้นฉี ชิงหลิน พร้อมด้วยสัตว์เลี้ยงทั้งสามเข้าเฝ้า เสียงประกาศของขันทีตรงทางเข้า ดึงความสนใจของเหล่าขุนนางที่ยืนเรียงราย ที่ฝั่งซ้ายและขวา โดยเว้นช่วงตรงกลาง ให้หันมามองเป็นตาเดียว ถวายบังคมฝ่าบาท ขอพระองค์ ทรงพระเจริญหมื่นปี หมื่นหมื่นปี โจหยางหมิ่นถวายพระพรโจหยางเจียนฮ่องเต้ ที่ประทับบนบัลลังก์มังกรทองคำ ลุกขึ้นได้ สุรเสียงก้องกังวานเต็มไปด้วยพลังอำนาจ ของโอรสสวรรค์ ทำเอาชิงหลินลอบกลืนน้ำลาย ด้วยความหวาดหวั่น แม้จะเคยเข้าเฝ้า ฉีเฉินหลงฮ่องเต้มาก่อนแล้ว ก็ยังรู้สึกหวาดหวั่น และกดดันอยู่ดี เจ้าคือผู้ที่ทำให้ภารกิจ ตามหาเต่ามังกรในตำนาน สำเร็จลุล่วงใช่หรือไม่ เออ ที่สำเร็จเป็นเพราะพระบารมีที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เพคะ ยอเข้าไว้ สรรเสริญเข้าไว้ ชิงหลินปลอบตัวเองในใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่คิดว่าจะเป็นสตรีที่ถ่อมตนเช่นนี้ โจหยางเจียนฮ่องเต้ ก้าวมายืนเบื้องหน้า สตรีวัยคราวลูก สำรวจนางอย่างพิจารณา ทูลฝ่าบาท เดิมทีกระหม่อมสิ้นหวังกับภารกิจนี้แล้ว ดีที่ได้ใต้เท้าอู่ นำข่าวดีนี้มาแจ้งแก่กระหม่อม และด้วยพระบารมีของฝ่าบาท จึงทำให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีพะยะค่ะ โจหยางหมิ่นกราบทูลเสริมคำกล่าวของนาง โอ้ เรื่องนั้นเรารู้อยู่แล้ว แต่ที่เราติดใจสงสัยก็คือ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่า เต่ามังกรมีจริง และอยู่ที่หุบเขากินคน โจหยางเจียนฮ่องเต้ถามสตรีที่ยืนก้มหน้า อยู่เบื้องหน้าอย่างสนพระทัย พระองค์มีรับสั่งให้ทหารสืบหาแหล่งที่อยู่ ของเต่ามังกรนี้มานานนับสิบปีแล้ว แต่ไร้วี่แววเบาะแส จนเกือบถอดใจ ยังดีที่ได้ขุนนางทูลเสนอแนะ ให้พระโอรสทั้งห้าของพระองค์ ออกตามหาเต่ามังกร โดยมีตำแหน่งรัชทายาทแคว้นโจ เป็นรางวัล และมันทำให้พระประสงค์ของพระองค์เป็นจริง หม่อมฉันอ่านเจอในตำราเล่มหนึ่งเพคะ นางกราบทูลเหมือนที่เคยบอกบิดาของตน ซึ่งแน่นอนว่าโกหก จะให้บอกได้อย่างไรว่า ปู่เสือย่าเสือพ่อแม่ของเจ้าฟานฟานน้อย เป็นผู้บอกความลับสุดยอดนี้แก่นางเล่า เจ้าบอกว่าพบเต่ามังกร เพราะตำราเพียงเล่มเดียวหรือ จะไม่บังเอิญเกินไปหน่อยหรือ โจหยางเจียนฮ่องเต้ทรงถามสุรเสียงเย็นเพื่อกดดัน อีกฝ่ายที่หม่อมฉันทูลทั้งหมดเป็นความจริงเพคะ หญิงสาวยังคงยืนกรานคำพูดเดิมของตัวเอง ด้วยใจที่หวาดหวั่นกลัวจะเผยพิรุธให้อีกฝ่ายจับได้ เจ้าพยัคฆ์น้อยที่เห็นหลินหลินถูกกดดันจากบุรุษวัยกลางคน ในชุดมังกรสีทองจึงคิดหาทางช่วย มันก้าวเดินมาหยุดอยู่ตรงกลางระหว่างหลินหลิน กับบุรุษผู้นั้น แล้วส่งเสียงร้องขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เงี้ยว หืม โอ้ นี่คือ โจหยางเจียนฮ่องเต้ มัวแต่ให้ความสนใจสตรีตรงหน้า จนหลงลืมว่าอยากเห็นพยัคฆ์โคร่งขาว ในตำนานที่โอรสกราบทูล เมื่อครั้งที่กลับมาพร้อมกับเต่ามังกร ทูลฝ่าบาท นี่คือพยัคฆ์โคร่งขาวในตำนานพะยะค่ะ โจหยางหมินทูลแทรก เพื่อให้นางหลุดพ้นจากแรงกดดันของพระบิดา อ่า ช่างเป็นลูกพยัคฆ์ที่กล้าหาญ หากโตกว่านี้ คงสง่างามและน่ายำเกรง มากกว่านี้หลายเท่าเป็นแน่ หากเราอยากได้เจ้าพยัคฆ์ตัวนี้ เจ้าจะขายให้เราได้หรือไม่ คำถามที่ฟังดูเรียบง่าย แต่สร้างความลำบากใจให้ชิงหลินไม่น้อย ทูลฝ่าบาท สามตัวนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของกระหม่อม แต่เป็นสมาชิกในครอบครัว ซึ่งไม่สามารถตีเป็นราคาหรือขายได้เช่นสินค้าทั่วไป ขอพระราชทานอภัยเพคะ นางคุกเข่าลงกับพื้น ปฏิเสธเสียงดังท่ามกลางเสียงฮือฮา วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบของเหล่าขุนนางที่อยู่ในท้องพระโรง เจ้าจริงจังเกินไปแล้ว เสด็จพ่อแค่ทรงเย้าเจ้าเล่นเท่านั้น ใช่หรือไม่พะยะค่ะเสด็จพ่อ โจหยางหมินทูลแก้ไขสถานการณ์ เปลี่ยนไปใช้คำที่บ่งบอกถึงความสนิทสนม แทนคำที่เป็นทางการ ยามเข้าเฝ้าในท้องพระโรง ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่อย่าคิดมากเลย โจหยางเจียนฮ่องเต้ส่งพระสวนเสียงดัง สองหัตถ์ไพล่หลัง ไม่คิดว่าโอรสของพระองค์จะปกป้องสตรีต่ำศักดิ์นางนี้ ซ้ำยังเรียกพระองค์ว่าเสด็จพ่อ แทนฝ่าบาท นับเป็นครั้งแรกเลย ก็ว่าได้ แม้จะรู้สึกขัดใจเล็กน้อย เพราะอยากมีพยัคฆ์ในตำนานไว้ในครอบครองสักตัว แต่ก็ต้องตัดใจเพื่อเห็นแก่หน้าโอรส ขอพระทัยเพคะ ชิงหลินโขกศีรษะให้ครั้งหนึ่ง ลุกขึ้นเถิด โจหยางเจียนฮ่องเต้ผายพระหัตถ์อนุญาตทรงนึกชื่นชมในความกล้าหาญของนาง หากเป็นสตรีอื่น หรือขุนนางคนอื่นๆ คงรีบถวายเพื่อประจบเอาใจพระองค์ แต่สตรีนางนี้กลับทำตรงข้าม กล้าปฏิเสธพระองค์ ซึ่งเป็นเจ้าชีวิตของคนทั้งแคว้น หากคิดจะลงทัณฑ์นางที่กล้าขัดพระทัยแล้ว ช่วงชิงสิ่งที่ต้องการก็ย่อมได้ แต่ถ้าทำเช่นนั้น เจ้าห้าคงไม่อยู่เฉยเป็นแน่ ออกโรงปกป้องถึงเพียงนี้ <laughs> เจ้าห้านะเจ้าห้า ความจริงเราอยากให้เจ้าช่วยดูเต่ามังกรให้หน่อย นับแต่องค์ชายห้านำกลับมา เต่ามังกรตัวนั้นก็ไม่ยอมขยับ ทำตัวแข็งราวกับรูปปั้น และรัศมีสีทองรอบตัว ที่ส่องสว่างเจิดจ้า เหมือนจะลดน้อยลงเรื่อยๆ ความจริงนอกจากโจหยางเจียนฮ่องเต้ ต้องการจะหุบปากเหล่าขุนนางทั้งหลายในท้องพระโรง ที่คิดว่าเต่ามังกรเป็นเพียงตำนานเล่าขาน ไม่มีอยู่จริง อีกประการคือต้องการประกาศไกลๆว่า ผู้ใดคือว่าที่องค์รัชทายาทแคว้นโจ เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว สิ้นรับสั่งโจหยางเจียนฮ่องเต้ ก็เกิดเสียงฮือฮาในท้องพระโรงขึ้นอีกครั้ง ด้วยพอได้ยินข่าวมาบ้างว่า องค์ชายห้าโจหยางมินทำภารกิจสำเร็จลุล่วง แต่เพราะยังไม่ได้เห็นเต่ามังกรของจริงกับตา จึงไม่แปลก หากจะคิดว่าองค์ชายห้าโจหยางมินกุข่าวขึ้น เพื่อให้องค์ชายอื่นๆกังวลพระทัย ในท้องพระโรงนี้ นอกเหนือจากผู้ที่เข้าไปในหุบเขากินคนแล้ว มีเพียงฮ่องเต้ ใต้เท้าอูสง และหัวหน้าขันทีของฮ่องเต้เท่านั้น ที่รู้ว่าเต่ามังกรมีจริง เพราะถูกปิดเป็นความลับ รอเวลาแล้วจึงค่อยประกาศให้รู้โดยทั่วกัน และนี่คือเวลาที่เหมาะสม โอ้ นั่นหรือเต่ามังกร เหตุใดจึงดูเหมือนรูปปั้นเช่นนั้นเล่า อ่า นั่นสิ ของจริงแน่หรือ หากเป็นของจริงเหตุใด มันจึงไม่ขยับ เลยเล่า อาจจะผิดที่ผิดทางก็ได้กระมัง อืม หมายถึงที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมที่มันอยู่หรือ อืม อาจจะเป็นเช่นที่เจ้าสันนิษฐานก็ได้ โจหยางเจียนฮ่องเต้รำคาญพระทัยกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ดังเสียงนก เสียงกาของเหล่าขุนนางยิ่งนัก จึงยกพระหัตถ์ขึ้นห้าม ทำให้ท้องพระโรงเงียบลงได้อีกครั้ง ฝ่ายชิงหลินมองต่อมังกรสีทอง บนถาดทองคำ ปูด้วยผ้าไหมกำมะหยี่สีแดงสด ตัดกับตัวของมัน ประกายรัศมีสีทอง เปล่งออกมาจากตัวโดยรอบ งดงามล้ำค่าเหนือคำบรรยาย จนอยากจะวาดรูปเก็บใส่ไว้ในคอลเลกชันส่วนตัวของตัวเองเสียอย่างเดียว คือมันหดหัวอยู่ในกระดอง คล้ายกำลังจำศีล อย่างไรอย่างนั้น เอ แล้วเต่าจำศีลด้วยหรือ ส่วนโจหยางหมิ่นกลับไปยืนประจำตำแหน่งของตน ซึ่งอยู่ถัดจากองค์ชายสี่ โจหยางซือ ในหวงกุ้ยเฟย มีพระชันษา ยี่สิบสอง ปี ใบหน้าคล้ายมารดา นับว่าเป็นองค์ชายรูปงาม ไม่แพ้องค์ชายห้าเลย ดูท่าน้องห้าจะถูกใจคุณหนูผู้นี้ องค์ชายสี่ถามน้องชายต่างมารดา สายตาจับจ้องสตรีตรงหน้า แทนที่จะเป็นคู่สนทนา <laughs> พี่สี่เห็นเป็นเช่นนั้นหรือ ผู้เป็นน้องชายยิ้มบาง ไม่มองอีกฝ่ายเช่นกัน หากไม่ใช่เช่นนั้น ข้าขอนางได้หรือไม่เล่า องค์ชายสี่ถามทั้งที่ยังมองอยู่ที่สตรีคนเดิม เกรงว่าพี่สี่คงต้องผิดหวังแล้ว ทำไมหรือ นางมีคู่มั่นคู่หมายแล้ว เป็นถึงแม่ทัพไร้พ่าย แห่งแคว้นฉีเชียวนะ หืม แม่ทัพไร้พ่าย เจ้าหมายถึงมู่หลิงเหวินผู้นั้น คราวนี้องค์ชายสี่หันหน้ามามองน้องชายต่างมารดา ถูกแล้วพี่สี่ และดูเหมือนว่านางจะเป็นผู้กุมหัวใจทั้งหมดของชายผู้นั้นไว้เสียด้วย โจหยางซื่อมองน้องชายต่างมารดา ก่อนจะหันไปมองสตรีคนเดิม อีกครั้ง ไม่อยากเชื่อว่าแม่ทัพไร้พ่ายที่เล่าลือว่าโหดเหี้ยม และเย็นชา จะหลงรักและยอมมอบใจ ให้แก่สตรีร่างเล็ก บอบบางผู้นี้ได้ ขณะที่ผู้อื่นกำลังนินทาอยู่นั้น ชิงหลินรับถาดทองคำที่มีเต่ามังกรตัวเล็ก กว่าฝ่ามือมาถือไว้ นางยกถาดขึ้นมาในระดับสายตา แล้วลองส่งเสียงถามทางจิต นี่ ท่านเต่ามังกร ท่านหลับอยู่หรือ อืม ข้ารู้นะ ว่าท่านได้ยินเสียงข้า ออกมาคุยกันหน่อยเถิด อืม โจหยางเจียนฮ่องเต้ เริ่มหงุดหงิด เมื่อเห็นนางเอาแต่จ้องเต่ามังกร ไม่ทำสิ่งใดไปมากกว่านั้น หากท่านไม่พูด แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าท่านต้องการอะไร อืม ได้ผล คราวนี้เต่ามังกรยอมโผล่หัวออกมาแต่โดยดี แต่ก็ยังคงเงียบ สร้างความประหลาดพระทัย ให้โจหยางเจียนฮ่องเต้ ที่ทรงยืนข้างๆยิ่งนัก ท่านต้องการสิ่งใด เชิญบอกมาได้ ข้าจะบอกพวกเขาให้ ยาแสงจันทร์กับน้ำค้างพิสุทธิ์กลางหุบเขากินคน เต่ามังกรตอบนางทางจิตเช่นเดียวกัน แล้วรู้ได้อย่างไรว่านั่นคือสิ่งที่ท่านต้องการ ยาแสงจันทร์ ต้องเก็บในคืนพระจันทร์เต็มดวง มันจะส่องประกายสีเงินออกมา หากเจ้าเห็นก็รู้ได้ในทันที ส่วนน้ำค้างพิสุทธิ์ก็คือน้ำค้างที่หยดลงบนต้นหญ้าแสงจันทร์ ทั้งสองอย่าง ต้องเก็บในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น เต่ามังกรอธิบายรายละเอียดยืดยาว แล้วหดหัวมังกรกลับเข้าไปในกระดองเช่นเดิม เออ ทูลฝ่าบาท จากตำราบอกว่าอาหารของเต่ามังกรคือหญ้าแสงจันทร์กับน้ำค้างพิสุทธิ์ซึ่งต้องเก็บในคืนพระจันทร์เต็มดวงเพคะ ชิงหลินจำต้องอ้างตำราอีกครั้งหญ้าแสงจันทร์หรือน้ำค้างพิสุทธิ์หรือ แล้วจะหาสิ่งนี้ได้จากที่ใดกัน โจหยางเจียนฮ่องเต้รับสั่งถามนางที่ส่งเต่ามังกรคืนให้แก่หัวหน้าขันที ทูลฝ่าบาทในตำราบอกไว้ว่าเต่ามังกรกำเนิดที่ใดอาหารย่อมอยู่ที่นั่นเพคะ ความหมายของเจ้าก็คือองค์ชายห้าพบเต่ามังกรที่หุบเขากินคนดังนั้นอาหารของมันย่อมอยู่ที่หุบเขากินคนหรือหม่อมฉันคิดว่าเป็นเช่นนั้นเพคะ ทูลฝ่าบาทอีกห้าวันจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วพะยะค่ะ อู่ต้าสงรีบกราบทูลดี องค์ชายห้าภารกิจนี้เจ้าต้องสานต่อให้จบดังนั้นพรุ่งนี้จงนำทหารไปยังหุบเขากินคนนำหญ้าแสงจันทร์กับน้ำค้างพิสุทธิ์กลับมาให้จงได้รับด้วยเกล้าพะยะค่ะโจหยางเหมียนคุกเข่ารับพระบัญชาเอาละเรื่องนี้หายห่วงได้เสียทีขอบใจเจ้ามากอ่าเราได้ยินมาว่าเจ้าสร้างวีรกรรมที่ตลาดจนผู้คนเล่าลือกันไปทั่วไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อยสิว่าเรื่องเป็นมาอย่างไรโจหยางเจียนฮ่องเต้กลับไปประทับบนบัลลังก์ทองแล้วทรงถามในน้ำเสียงแฝงความสำราญพระทัยด้วยทรงทราบเรื่องนี้จากขันทีคนสนิทแล้วแต่ก็ยังอยากได้ยินจากปากคนต้นเรื่องอีกเออทูลฝ่าบาทเรื่องนั้นชิงหลินหน้าซีดสลับกับแดงก่ำไม่คิดว่าจะถูกถามเรื่องนี้ต่อหน้าเหล่าขุนนางจึงหันหน้าไปขอความช่วยเหลือจากองค์ชายห้าแต่กลับเห็นเพียงรอยยิ้มละมุนหน้าหมันไส้ทูลฝ่าบาทกระหม่อมขอบังอาจกราบทูลให้ทรงทราบได้หรือไม่พะยะค่ะเสียงที่ดังมาจากด้านข้างของขุนนางผู้หนึ่งเรียกให้สายตาทุกคู่หันไปมองแทบจะพร้อมกันโอ้ใต้เท้าหลี่ท่านรู้เรื่องนี้ด้วยหรือโจหยางเจียนฮ่องเต้ถามหลี่ปู้เว่ยเจ้ากรมพิธีการแคว้นโจ บุรุษผู้นั้นจำได้ว่าอยู่ในเหลาชิงโหลนี่ชิงหลินพึมพำกับตัวเองดวงตากลมโตเหลือบมองบุรุษวัยเลยห้าสิบปีอย่างสนใจรูปร่างของเขาค่อนข้างผอมใบหน้าเรียวยาวแก้มตอบเล็กน้อยไว้เคราบางๆดวงตาเรียวเล็กบอกได้ทันทีว่านี่ล่ะต้นแบบชาวจีนแท้ๆพะยะค่ะกระหม่อมได้แวะไปดื่มชาที่เหลาชิงโหลก่อนหน้าที่องค์ชายห้าจะเสด็จมาถึงราวสองเคอหลี่ปู้เว่ยกราบทูลยิ้มยิ้มอ่า นั่นหมายความว่าท่านเห็นทุกอย่างหรือพะยะค่ะ กระหม่อมเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ รีบเล่ามาเร็วเข้า เอาแบบละเอียด ห้ามตกหล่นแม้แต่น้อย สุรเสียงตื่นเต้น ราวกับเจอเรื่องราวสนุกสนานเจือความสำราญพระทัยของเจ้าเหนือหัว เป็นเหตุให้เหล่าขุนนางที่ไม่ทราบเรื่องราว ความเป็นมาประหลาดใจกันเป็นแถว มีเพียงชิงหลินที่สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในวันที่นาง มาถึงเมืองตงโจ อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นโจ ผิดกับโจหยางหมินที่ยิ้มขบขัน กับสีหน้าคล้ายถูกบังคับให้กินยาขม อ่า ใครใช้ให้เจ้า รังแกเราผู้เป็นเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์กันเล่า ทูลฝ่าบาท เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นกระหม่อม แวะไปดื่มชาที่เหลาชิงโหล อยู่บนชั้นสอง ขณะที่ดื่มด่ำกับชาอยู่นั้นพลันได้ยินเสียงเอะอะ ดังมาจากหน้าร้าน เมื่อสอบถามเสี่ยวเอ้อจึงได้ทราบว่า องค์ชายห้าเสด็จมาที่เหลาชิงโหล พร้อมสตรีนางหนึ่ง ซึ่งก็คือนางพะยะค่ะ หลี่ผู้เวยผายมือ มาทางสตรีที่ยังคงยืนกลางท้องพระโรง โจหยางเจียนฮ่องเต้ พยักพระพักตร์เป็นเชิงให้เล่าต่อ ด้วยความสงสัยจึงได้สอบถามเสี่ยวเอ้ออีกครั้ง จึงได้รู้ว่านางคือบุตรีของเจ้าของเหลาชิงโหลแห่งนี้ กระหม่อมตั้งใจจะลงมาเข้าเฝ้าองค์ชายห้า ทว่าพอได้เห็นเหตุการณ์ข้างล่าง จึงรั้งดูก่อนพะยะค่ะ หลี่ปู้เว่ยหันไปค้อมศีรษะ ขออภัยองค์ชายห้าที่ทรงยืนอยู่อีกฝั่ง ก่อนจะหันไปทางโจหยางเจียนฮ่องเต้ อันใดเกิดอันใดขึ้นหรือ โจหยางเจียนฮ่องเต้ขยับพระวรกาย ถามด้วยความสนพระทัย ทูลฝ่าบาท เรื่องราวต่อจากนี้ กระหม่อมขอกราบทูลได้หรือไม่พะยะค่ะ โจหยางหมินเสนอตัว เมื่อเห็นโจหยางเจียนฮ่องเต้ พระราชทานพระอนุญาต จึงก้าวออกมายืนข้างนาง มีขอทานกลุ่มหนึ่ง มาขวางทางขบวนของกระหม่อม ที่จะเดินทางกลับวังหลวง และกระหม่อมอนุญาตให้นางเป็นผู้ตัดสิน ชะตาชีวิตของขอทานกลุ่มนั้น เกิดเสียงฮือฮาขึ้น ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำขององค์ชายห้าผู้นี้ มีอย่างที่ไหนกัน ยกอำนาจที่อยู่ในมือให้สตรีต่ำต้อย ไร้ยศศักดิ์ ซ้ำยังเป็นคนต่างแคว้น เมื่อมองตามความเป็นจริงแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เงียบ โจหยางเจียนฮ่องเต้ สั่งเสียงดัง ก่อนจะหันมาสอบถามโอรส แล้วนางทำเช่นไรกับขอทานเหล่านั้น นางพาขอทานเหล่านั้น มาที่เหลาชิงโหล พร้อมกับสั่งให้ลูกค้าที่อยู่ในร้าน ขึ้นไปใช้บริการที่ชั้นสองแทน ข้างล่างของเหลาจึงว่าง ส่วนขอทานที่คราวแรกมีราวสิบคนก็กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าขอทานมามากกว่าที่คิด กระหม่อมจึงสั่งให้เหล่าขอทานรออยู่ด้านนอก โจหยางหมิ่นเว้นจังหวะ หันมาส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้สตรีที่ยืนหน้าซีดอยู่ข้างๆ ส่วนนางเดินหายเข้าไปในครัวหลังร้าน ปล่อยให้กระหม่อมยืนเก้ๆกังๆ อยู่ภายในร้านกับเหล่าองครักษ์เพียงลำพัง ไม่คิดจะหาน้ำชามาให้กระหม่อมเลย คิดแล้วก็ให้โมโห น่าจะจับมาโบยสักทีสองที ประโยคสุดท้ายหันไปขู่นางเสียงเข้ม ฮ่าฮ่าฮ่านางช่างขวัญกล้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ เพราะเหตุใดเจ้าถึงต้องทำเช่นนั้นเล่า ส่งพระสวนเสียงดัง แล้วถามนาง ทูลฝ่าบาท ตอนนั้นหม่อมฉันมัวคิดว่าจะทำอะไรให้พวกเขากินดี จนหลงลืมองค์ชายไปชั่วขณะ ขอพระราชทานอภัยด้วยเพคะ ชิงหลินทูลตอบเสียงเบา อืม แล้วเจ้าทำสิ่งใดให้ขอทานเหล่านั้น โจหยางเจียนฮ่องเต้ถามต่อ เมื่อเข้าไปในครัว หม่อมฉันเห็นว่ามีข้าวต้มธรรมดาหม้อใหญ่สำหรับห้าสิบถึงหกสิบที่อยู่สองหม้อ และน้ำแกงกระดูกหมูอีกหนึ่งหม้อใหญ่ กระหม่อมจึงทำข้าวต้มกระดูกหมูง่ายๆ ให้พวกเขาเพคะ ฝ่าบาท แม้จะเป็นข้าวต้มกระดูกหมูธรรมดาธรรมดา แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยพะยะค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น นางยังขวัญกล้า ให้กระหม่อมเป็นผู้แจกมันโถ แก่ขอทานนับร้อยด้วยพะยะค่ะ แหมเหมือนโดนลูบหลังและตบหัวยังไงไม่รู้แฮะ ชิงหลินคิดในใจ โอ้ นางกล้าออกคำสั่งกับองค์ชายเช่นเจ้าด้วยหรือพะยะค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น นางยังเรียกเก็บค่าใช้จ่ายทั้งหมดจากกระหม่อมอีกด้วย ดูเอาเถิดว่านางขวัญกล้าเพียงใด โจหยางหมิ่นกล่าวเหมือนเป็นเรื่องสนุกสนาน มากกว่าจะคิดจริงจัง แต่เท่านี้ก็ทำให้นางอกสั่นขวัญแขวนจะแย่อยู่แล้ว โอ้ นางถึงขั้นกล้าเรียกเงินจากเจ้าด้วยหรือนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าโจหยางเจียนฮ่องเต้ส่งพระสวนเสียงดังอีกครั้ง แล้วรับสั่ง แต่ดูเจ้าไม่ขุ่นเคือง หรือถือสานางเลย เป็นเพราะเหตุใด คราวแรก กระหม่อมขุ่นเคืองใจอยู่บ้าง แต่พอได้ฟังเหตุผลของนางแล้ว ก็ไม่สามารถใจดำลงโทษนางได้พะยะค่ะ โจหยางหมิ่นตอบตามจริง นางอ้างว่าทำเช่นนี้เพื่อให้ราษฎรรับรู้ถึงความห่วงใยของฝ่าบาท และเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่มีต่อราษฎร ซึ่งกระหม่อมเห็นด้วยกับเหตุผลของนางพะยะค่ะ โจหยางหมิ่นบิดเบือนความจริงเล็กน้อย ความจริงที่บิดเบือนก็คือ นางบอกเพียงว่าการให้ตนมาช่วยแจกมันโถ ก็เพื่อให้ได้ใกล้ชิดประชาชนได้รับรู้ถึงความลำบากยากเข็ญของคนเหล่านั้นและยังช่วยให้การแต่งตั้งตำแหน่งรัชทายาทเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไร้ข้อโต้แย้งใดๆซึ่งโจหยางหมิ่นก็เห็นด้วยกับถ้อยคำของนางพวกท่านเห็นหรือไม่นางเป็นเพียงสตรีที่มาจากต่างแคว้นหาใช่ชาวแคว้นโจไม่แต่กลับมีใจห่วงใยราษฎรของเราถึงเพียงนี้จนชาวบ้านต่างยกย่องสรรเสริญนางไปทั่วแล้วพวกท่านที่เป็นชาวแคว้นโจโดยแท้เล่ามัวทำอันใดกันอยู่ปล่อยให้ชาวบ้านอดอยากอดมื้อกินมื้อจนขอทานเต็มบ้านเต็มเมืองเช่นนี้ใช้ได้ที่ไหนกันโจหยางเจียนฮ่องเต้ชี้นิ้วใส่ขุนนางทรงตำหนิเหล่าขุนนางเสียงดังไม่มีผู้ใดร่วงรู้เลยว่าทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบนับแต่ให้นางเข้าเฝ้าก็เพื่อต้องการจะตำหนิและสั่งสอนเหล่าขุนนางที่ไม่เอาไหนเหล่านี้ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมให้รู้สึกละอายใจและสำนึกถึงหน้าที่ที่พึงกระทำขึ้นมาบ้าง ฝ่าบาทเหล่าขุนนางรีบคุกเข่าลงกับพื้นไม่มีขุนนางคนใดกล้ากราบทูลแก้ต่างเพราะคนฟังย่อมคิดว่าเป็นการแก้ตัวให้พ้นผิดมากกว่าสู้เงียบไว้จึงนับว่าฉลาดฮึครั้งนี้แค่ตักเตือนเท่านั้นหวังว่าพวกท่านจะทำหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัดเห็นแก่ส่วนรวมเป็นหลักเข้าใจหรือไม่รับด้วยเกล้าพะยะค่ะขุนนางส่งเสียงอย่างพร้อมเพรียงเลิกประชุมโจหยางเจียนฮ่องเต้โบกพระหัตถ์จากนั้นก็เสด็จกลับตำหนักทันทีไม่รอให้เหล่าขุนนางได้ทำความเคารพ เฮ้อข้อยยังชั่วคิดว่าจะเกิดเรื่องซะแล้วชิงหลินพึมพำกับตัวเองมองดูขุนนางในชุดแดงบ้างน้ำเงินบ้างทยอยเดินออกจากท้องพระโรงบางรายจึงหันมายิ้มให้บางรายส่งสายตาดุมาให้เห็นแล้วก็นึกแปลกใจแต่ไม่เก็บมาใส่ใจ ห้องทรงอักษรตำหนักหยางหมิ่นความหมายของเจ้าคือขอร่วมเดินทางไปหุบเขากินคนด้วยแต่จะไม่กลับมาที่นี่อีกเพคะหม่อมฉันมีงานด่วนที่ต้องจัดการจึงคิดว่าเดินทางกลับไปกลับมาจะทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ขอองค์ชายทรงเห็นใจด้วยเพคะ เฮ้อก็ได้แม้จะน่าเสียดายแต่เจ้ามาแคว้นโจต้องบอกให้เรารู้ทันทีเข้าใจหรือไม่แม้จะเสียดายที่มีเวลาน้อยไปจนไม่ทันได้ล้วงความลับเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เห็นที่แอ่งน้ำนั้นแต่โจหยางหมิ่นก็คิดว่าความลับนี้จะต้องเปิดเผยในสักวันขอบพระทัยเพคะคนฟังยิ้มกว้างอย่างดีใจจนเจ้าสามสหายน้อยที่วิ่งเล่นอยู่ในห้องอักษรหันมามองกันอย่างสงสัย เราอยากจะออกเดินทางพรุ่งนี้ ยามเมา เตรียมตัวให้พร้อมด้วย โจหยางหมิ่นกล่าว หม่อมฉันทราบแล้ว หม่อมฉันขอตัวเพคะ โจหยางหมิ่นพยักหน้าอนุญาต ทอดสายตามองสตรีร่างเล็ก บอบบางที่เดินออกไปอย่างอาลัยอาวรณ์ จบตอนที่ สามสิบแปด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ